แจ้งเรื่องอบรมที่ไร่อรหันต์นะครับ หลายคนยังเข้าใจผิดอยู่นะครับ ฟรีอบรมนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ใครมีอะไรก็เอามาแบ่งปันกันกินเนาะอย่างเช่นทำธุรกิจอะไรอยู่ทำธุรกิจขนมอยู่ทำธุรกิจนมอยู่ ขายผลไม้อยู่อะไรก็ตามแต่ก็สามารถเอามาเอามา present นะครับเอามานำเสนอแล้วก็แบ่งกันกินในตอนเที่ยงได้นะครับ เพราะที่นี่เราไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะเรามีน้ำชากาแฟนะครับข้าวเที่ยงไว้บริการอยู่แล้ว น่าจะที่ในโลกมั้งครับที่ฟรีอบรมไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเนาะด้วยความที่ว่าเราเดินตามรอยเท้าพ่อสานต่อที่พ่อทำอ่าศาสตร์พระราชาต้องคงอยู่กับพวกเรานะครับพระองค์ท่านไม่เคยเก็บตังค์ใครเราก็เช่นเดียวกันเพราะเราบอกว่าเราเดินตามรอยเท้าพ่อนะครับที่มาของการไม่มีอ่าเก็บตังค์ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอย่าไปเชื่อนะครับไร่อรหันต์เก็บเงินคนละร้อยสองร้อยไม่มีนะครับฟรีอบรมไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะทีนี้เวลาอบรมวันเดียว อย่าไปเข้าใจผิดว่าหลายวันวันเดียวเริ่ม แปดจุดศูนย์ศูนย์ น จบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น อย่างเร็ว อย่างช้าก็ประมาณหกโมงกว่าๆนะครับเนาะทางทฤษฎีและปฏิบัตินะครับที่ไร่อรหันต์ ถ้าท่านรีบไม่ต้องมานะครับ หลายคนมาอยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนเฉยๆมาเที่ยวมาเล่นเฉยๆวันอบรมอย่ามาเที่ยวมาเล่นครับเพราะมันไปเปลืองที่นั่งคนอื่นนะครับ หลายคนเขามาด้วยความเต็มใจ หลายคนเขามาด้วยความอยากมาเรียนรู้จริง ๆ แล้วท่านมาแป๊บเดียวเราก็กลับนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมาด้วยอุดมการณ์อันแน่วแน่ว่าอยากจะทำเกษตรนะครับ อยากจะเรียนรู้ศาสตร์พระราชาเศรษฐกิจพอเพียงจริง ๆ นะครับเนาะเราอบรมเดือนละสามครั้ง พร้อมวันไหนก็มาวันนั้นนะครับ ติดต่อเข้ามาชื่ออะไรนามสกุลอะไรเบอร์โทรศัพท์อะไรอยู่จังหวัดไหนนะครับ สนใจเข้าร่วมอบรมวันไหนกี่คนติดต่อเข้ามาครับไร่อรหันต์สูงเนินโคราชตั้ง จี พี เอส ไร่อรหันต์ถึงเลยนะครับ หรือโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า รับทุกสายโทรกลับทุก missed call แล้วเจอกันที่ไร่อรหันต์นะครับ